มี ขอนพาดเป็นเครือไม้นะครับ แล้วก็ มีต้นไม้ให้เราผูกบ่วงได้ครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็ผูกบ่วงเสร็จแล้วครับ แล้วก็นำบ่วงของเรานะครับ นี่ครับ เชือกก็ประมาณนี้ครับ มาวางไว้ข้างบนเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เมื่อกี้เจอไก่ป่าวิ่งไปนะครับ เป็น10กว่าตัวนะครับ ดูครับ ดูรอยที่มากินนะครับผม วันนี้ครับ นี่ครับ ดูหลุมที่มาทำนะครับ มันมานอนนะครับ นี่ครับ หมายที่ผมกำลังจะไป ดูที่ดักไก่เก้งนะครับผม นี่ครับ ข้างหน้ามีเสียงร้องครับ มันวิ่งไปข้างหน้าเนี่ยครับ เนี่ยครับ เมื่อกี้ผมเจอตรงนี้นะครับ นี่ครับ เป็น10กว่าตัวนะครับ ตัวผู้3ตัวแล้วก็ มีตัวเมียอีกประมาณเป็น10นะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมารีวิว กับดักไก่ป่าให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ถ้ามันอยู่บริเวณนี้ครับไม่รอดแน่ครับ มันจะลงมากินน้ำตรงข้างล่างนะผม มันจะมีแหล่งน้ำอยู่นะครับ นี่มันเพิ่งลงมาครับ เมื่อกี้ผมมาเจอมันก่อนครับ เมื่อกี้ เดี๋ยวไปดูนะครับว่า เป็นยังไงครับกับดักที่เราได้ไปวางไว้ครับ 4-5 วันครับ แต่ถ้าได้ตัวผมจะไม่ถ่ายให้ดูนะครับผม เพราะว่าสัตว์พวกนี้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ ถ้าได้ตัวผมจะไม่ถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเฉยๆนะครับว่า รอยทางเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ หมายของเรานะครับ ข้างหน้าก็ยังมีเสียงไก่ร้องอยู่นะครับ มันยังไม่ไปนะครับผม เดี๋ยวตามไปดูนะครับว่าจะเจอตัวมันนะครับ นี่ครับ นี่ครับหมายของเรานะครับ และจะเป็นต้นมะกอกอยู่ในป่านะครับนี่ครับ นี่ครับ ใต้ต้นมะกอกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทางที่มันเข้ามากินครับ ทางที่มันเข้ามากินมะกอกนะครับผม นี่ครับลูกมะกอกนะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นต้นมะกอกใหญ่นะครับอยู่ในป่านะ นี่ครับดูต้นของมันนะครับ นี่ครับ นี่ครับต้นมะกอก มันจะมีพวกเก้งพวก ฟานเข้ามากินครับนี่ครับผมพาไปดูทางที่มันเข้ามานะครับ มี2ทางนะครับ เดี๋ยวผมจะดักไว้ทางหนึ่งนะครับ นี่ครับทางที่มันเข้ามานะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่ครับเป็นช่องเลยนะครับ นี่ครับทางที่มันเดินเข้ามานะครับ มี2ทางนะผม อันนี้คือทางแรกนะครับนี่ครับ ทางสวยเลยครับ ผูกติดกับ บ่วงผูกติดกับต้นไม้ได้นะครับ แล้วก็ดักไว้ตรงนั้นนะครับผม เดี๋ยวพามาดูอีกทางหนึ่งนะครับ นี่ครับอีกทางหนึ่งนะครับ ที่มันเข้ามากินนะครับเนี่ยครับทางหนึ่งครับ มันจะมาจากฝั่งนู้นนะครับ นี่อีกทางหนึ่งของมันนะครับ นี่ครับทางที่มันเดินข้าม นี่ครับทางมันครับ ต้นนี้ก็ผูกติดกับต้นนี้ได้นะครับ นี่ครับหมายของเรานะครับ เราจะ ดักบ่วงไว้ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวไปดูวิธีดักกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เนี่ยผมจะดักไว้ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ตรงนั้นจะเป็นเครือไม้นะครับผม เวลามันเดินข้ามมามันก็จะมาเหยียบลงตรงนี้ครับเห็นไหมครับ สังเกตดูตรงนี้มันจะ โล่งๆนะครับเนี่ยครับรอยที่มันเหยียบเข้ามานะ เนี่ยมันจะมาจากฝั่งนู้นนะครับผมเนี่ย มันจะเดินเข้ามาฝั่งนู้นครับ ต้นมะกอกอยู่ข้างหลังเราครับตอนนี้ครับ อุปกรณ์ของเราก็ง่ายๆเลยครับ ที่ผมทำมานะครับนี่ครับ ก็จะเป็นเชือกประมาณนี้ครับผมเนี่ยครับ ตัวนี้ผมก็จะเอา ลวดสลิงครับลวดไม่ใช่ลวดสลิงครับ เป็นลวดธรรมดานะครับเนี่ยครับผูกไว้นะครับให้เป็นบ่วงประมาณนี้นะครับผม เนี่ยนี่คืออุปกรณ์อย่างแรกของเรานะครับ อุปกรณ์อย่างที่สองครับนี่ก็จะเป็น ขวดหรือว่าพวกแกนลอนนะครับแกนลอน น้ำมันครับแล้วก็ปาดให้เป็นซีกเป็นซีกอย่างนี้ครับ แต่ว่าตัวนี้ผมจะลองทำดูนะครับผมจะลองปาดเป็นวงกลมตรงกลางดูครับ เพื่อเวลาสัตว์มันติดขามันจะได้ เป็นวงกลมติดขามันครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำเลยนะผม นี่ครับอันดับแรกเลยครับ ให้เราขุดหลุมนะผมนี่ครับขุดหลุมประมาณนี้นะครับ ขุดหลุมเลยนะผม เราจะสาธิตให้ดูนะครับ ให้เราขุดหลุมประมาณเนี่ยเท่าแผ่นที่เราได้เตรียมมาไว้นะครับเดี๋ยว แผ่นของผมประมาณฝ่ามือนึงนะครับ แล้ว หลักการก็คือนี่ครับมันจะเดินข้ามขอนไม้นะครับเนี่ยมันจะเดินข้ามครับมันไม่เดินเหยียบนะผม เนี่ยมันจะเดินเหยียบมาตรงนี้ตรงนี้นะครับผมก็เลยใส่ไว้ตรงนี้นะครับผม เนี่ยครับ อันดับแรกก็คือให้เราทำการ ขุดหลุมประมาณนี้ครับความลึกก็ไม่ลึกมากผมขุดประมาณนี้ฝ่ามือนึงครับความลึก เสร็จแล้วนะครับเราก็ นำแผ่นนี้ครับ แผ่นแกนลอนที่เราตัดที่เราเตรียมไว้นะผมนี่ครับประมาณนี้ครับผมเจาะรูตรงกลางด้วยครับให้มันเป็นรูนะผม เราจะแผ่นนี้วางไว้เลยครับนี่ครับประมาณนี้ครับให้มันเท่ากับรูนะผม นี่ครับฝ่ามือหนึ่งพอดีนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการ ผูกเชือกติดกับต้นไม้ประมาณนี้ครับนี่ครับ ผูกไว้ประมาณนี้ครับผูกติดต้นไม้เลยครับ นี่ครับต้นขนาดที่ว่าติดสัตว์แล้วไม่หลุดนะครับต้นขนาดนี้ เหมาะมากครับไม้นี้ครับนี่ครับเหมาะไม้ของเรานะครับ มี ขอนพาดเป็นเครือไม้นะครับแล้วก็มีต้นไม้ให้เราผูกบ่วงได้ครับ พอเสร็จแล้วนะครับเราก็ผูกบ่วงเสร็จแล้วครับแล้วก็นำบ่วงของเรานะครับ นี่ครับเชือกก็ประมาณนี้ครับมาวางไว้ข้างบนเลยนะครับนี่ครับ วางไว้เลยนะครับ นี่ครับ วางไว้ประมาณนี้ครับให้เต็มแผ่นที่เราได้เตรียมมานะผม นี่ครับเต็มแผ่นพอดีนะผม นี่ครับ แผ่นที่เราได้เตรียมมานะครับ วางให้เต็มแผ่นเลยนะผม นี่ครับประมาณนี้ครับ นี่ครับเสร็จแล้วนะครับ ง่ายๆเลยครับกับดักนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะทำการเอา ใบไม้ที่อยู่รอบนะครับนี่ครับ พวกใบไม้นะครับมากบไว้นะผม พลางๆไว้นะครับเพื่อให้สัตว์ มันมองไม่เห็นครับนี่ครับ จะหาใบไม้ที่อยู่บริเวณรอบๆตรงนี้นะผม นี่ครับ นำมากบ เขี่ยๆไว้นะครับให้มัน เหมือนกับที่มันเดินครั้งแรกครับ นี่ครับนำใบไม้มากบเลยนะครับ กบเชือกด้วยครับผมกบเชือกจากข้างบนด้วยนะครับ นี่ครับ กบอย่าให้มันเห็นเชือกครับผม เรากบกับดักของเราไว้นะครับ ผมแนะนำว่าแผ่นแกนลอนให้แนะนำให้เป็นสีดำนะครับ อันนี้ผมหาไม่ได้จริงๆครับผมก็เลยจำเป็นต้องใช้สีขาวนะครับ ถ้าเป็นสีดำมันจะพรางตากว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ กบเลยนะครับ แล้วก็หาอะไรปิดปกเชือกไว้หน่อยนะครับ นี่ครับ พรางให้สัตว์มันมองไม่เห็นนะผม เนี่ยประมาณนี้นะ นี่ครับพรางไว้เลยนะครับ นี่ครับพรางประมาณนี้ครับ นี่ครับหลักการของเรานะครับ ไม่ยากเลยนะครับแค่นี้ก็ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาพรางเชือกในต้นไม้ต่อนะครับเนี่ยครับ พรางไว้ยังไม่เห็นนะครับ นี่ครับ หาอะไรกิ่งไม้พรางๆไว้นะ อย่าให้มันเห็นว่าเป็นเชือกครับผม เชือกผมก็แนะนำให้เป็นสีดำนะครับอะไรที่มันเป็น สีดำนะครับมันจะพรางตาให้ดีกว่านะครับตามธรรมชาติเลยครับ นะครับแต่นี้ผมจำเป็นหาไม่ได้จริงครับก็เลย ได้แค่ประมาณนี้ครับ เลยมาทำให้ FC ดูได้ประมาณนี้ครับผม นี่ครับ กบเลยนะครับ พรางให้เนียนๆนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ เนี่ยครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับหมายที่เรา ดักไว้นะครับแค่นี้ก็พรางตามาได้นะครับ นู่นนะครับมันจะเดินเข้ามาจากฝั่งนู้นนะครับกลางคืนนะครับ มันจะเข้ามากินลูกกอกมะกอกที่อยู่ข้างหลังผมนะครับ นี่มันเป็นอีกช่องนึงครับมีช่องนึงอยู่ข้างซ้ายมือผมนะครับ เดี๋ยวผมจะดักช่องนี้ไว้ก่อนครับ อีกช่องนึงผมจะมาดักวันหลังนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับผมวิธีการดักง่ายๆเลยครับ นี่ครับ วิธีการดักของผมนะครับ เนี่ยอุปกรณ์เข้าป่าผมนะครับ ก็จะมีมีดนะครับ ผมจะพกติดตัวตลอดนะครับ ถ้าเข้าป่านะครับ ก็จะมีมีดนี่ครับ ที่ผมพกเข้ามานะครับ แค่นั้นแหละครับ วิธีการ ก็ไม่ยากเลยนะครับ จะติดไม่ติดก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผม เพราะว่าผมก็ไม่เคยได้เหมือนกันครับ ก็แค่จะมาสาธิตให้ FC ดูครับว่า วิธีการดักเก้ง หรือว่ากวาง หรือว่าหมูป่า ก็จะประมาณนี้ครับ บางท่านก็ใช้สลิงครับผม แต่ว่าผมซื้อสลิงไม่ได้ครับ ก็เลยเอาเป็นเชือกดีกว่าครับ เชือก หนาๆหน่อยครับ เส้นใหญ่ๆหน่อย นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ว่าจะได้ตัวไหมครับ วันหลังนะครับ ประมาณสัก 4-5 วันนะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ เนี่ยผมจะพาไปดูรอยที่มัน กินนะครับ ไอ้พวกเก้งที่มันเข้ามากินพวก เนี่ยครับนี่จะเป็นรอยนะครับ นี่ครับ เนี่ยครับมันมากินแล้วมันมาคายลูกมะกอกไว้นะครับ นี่ครับ นี่ครับลูก